สวัสดีครับมาอยู่กับ VOG สุดตอนนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะ เนื่องจากว่าเกม LINE Rangers ตอนนี้มีทางด้าน Event หรือว่า c a b o Ranger นะครับ ตัวใหม่มา ก็ตามนี้เลยนะ ตัวโหดแล้วก็ ตัวกากๆนะครับ มีหมดเลยนะ ตัวโหดตัวกากตัวปานกลางก็มีหมด แล้วก็มีตัวฟรีด้วยสำหรับตัวฟรีก็จะเป็นตัวในของ กิเรนนะฮะ ก็เขาแจกมาให้นะครับ ก็ได้มาในของตัวกิเลน แต่ว่าในของวันนี้เราจะไปเปิดว่าเราจะได้ตัว Ranger ตัว Ranger ตัวนี้ไหม คือตัวนี้ครับผมที่เรียกว่า โหดสำหรับในของ Ranger ทั้งหมดที่มาในของเดือนนี้หรือว่าช่วง Combo Ranger นะครับ ก็คือตัวนี้ Aris นะก็จะเป็นตัวนี้เลยทางด้าน skill นะครับ skill ที่1 skill แรกยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักหรือก็คือ stun ไป 5 วิ เครื่องย้ายศัตรูข้างหน้าแล้วก็ไปแนวหลังนะครับ ก็คือโดน stun แล้วก็ จากข้างหน้าไปอยู่แนวหลังนะครับ ก็ตีตัวบางๆคือตัวบางๆจะโดนตีนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสชนะแล้วก็โหดมากในของตัวนี้ ส่วน skill ที่ 2 ก็คือเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะ ก็คือโจมตี แค่โดนแค่ตัวเดียวแต่มันจะเปลี่ยนมาโจมตีโดนทุกตัวอาจจะประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะส่วนตัวอื่นๆถือว่าโหดไหมก็พอได้อยู่ครับ แต่ก็ไม่โหดอะไรมากมายนะ ตัวนี้ก็ถือว่า ไม่โหดอะไรมากมายนะครับ แต่กินแร่ธาตุเยอะเกินนะ ส่วนตัวเกเรนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแจกฟรี แล้วก็ skill ที่ดูๆแล้วตัวแจกฟรีตัวนี้ถือว่า ดีใช้ได้นะครับ ดีใช้ได้ และตัวรอสซี่นะครับ ในรอสซี่ทางด้านของ skill มีผล ยกเลิกผล buff ด้านลบเนาะถ้าดีนะครับก็คือถ้ามีคำว่าเพิ่ม barrier มานี่ผมว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะ แต่ไม่มีเพิ่ม barrier มาก็ถือว่าไม่ดีนะครับ ส่วน skill 2ก็ถือว่างั้นๆนะฮะงั้นๆมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ถ้ามีคำว่าเพิ่ม barrier มานี่โอ้โหโหดแน่ตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือยูริส ก็เป็นพระเอกนะ เป็นพระเอกของเรื่องเกิดมาทั้งทีพี่ต้องเทสนะครับ ในเรื่องนี้ในอนิเมะถ้าใครยังไม่ได้ดู อย่าพลาดนะครับ สนุกเอาเรื่องนะฮะ ขับของการฟื้นฟูต่อเนื่องเหรอ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้แต่ไม่ถือว่าดีหรือว่าโหดเกินไปแค่พอใช้ได้นะครับ ในของตัวพระเอกหรือว่ารูเดียสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเลยนะไปเปิดเลย มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 510 เพชรนะครับ น่าจะเปิดได้ประมาณตาเดียวนะ แล้วก็มีตั๋วอีก 50 ตัวประมาณ 50 บาทประมาณนี้แหละนะครับ ที่เราจะเปิดนะครับ โอเค ไปทำการเปิดกันเลยดีกว่า อยากได้ตัวในของนางเอกนะครับก็คือ อาริเอสลิสประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ รีอา รีอา รีอามาทำไม ผมไม่ได้ต้องการ <laughs> มาตัวที่สองได้ไหม โอ้โห มะเขือเทศโดนสั่งเลือดเต็มเลย เขาบอกว่าคาโบเรนเจอร์เพิ่มโอกาสได้แล้วเรนเจอร์4ชนิดเหรอเพิ่มโอกาสเหรออันนี้เขาเพิ่มโอกาสแล้วมาใช่ไหมเพิ่มโอกาสมาแล้วใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ คือในของเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง เรนเจอร์ทั้งหมด4ตัวนี้ เจนเรียบร้อย ทั้งหมด4ตัวนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่ามาในของเรื่องแอนิเมชันนะครับที่ สำหรับหลายๆคนก็จะยังไม่รู้ในของเรื่องนี้เพราะว่าในอยู่ในช่วงหนึ่งก็คือในอนิเมะเรื่องนี้มันมีดราม่าครับผมฮะ มันมีดราม่า อะไรอย่ารู้ดราม่าอะไรไปหาดูเอาเองนะครับ อะไรอันนี้ตัวอะไร ชุดฟ้าหมายความว่ายังไง <laughs> ดีไหม <laughs> โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย เกิดมาทั้งทีพี่ต้องเทพครับผมฮะแต่ผมเปิดไม่เทพอะครับผมก็เลยไม่ได้ดิ โอ้ยเทพ อ้อยปวดหัว แต่ละตัวปวดหัวสุดๆ <laughs> อะไรเนี่ยตัวสมัยโบราณอยุธยา รัตนโกสินทร์แห่ง มหานคร LINE Rangers ซีซั่น 1เอากันเข้าไป วันนี้เราจะมาเปิดกระชากรัวๆจะได้ตัวใหม่ไหมได้ไหมชุดกิโมโนเอามาทำไมผมมีแล้วผมไม่ต้องการแล้วผมต้องการอะไรเอสซี่ครับผมอาริสอาริสนะฮะอาริส อาริส อาริสเทวีเทพีเทพีเทพี กบเอ้ยกบแดง จะได้ไหมนะปกติเขาเปิดนี่เขาจะเปิดได้เลยเนาะโอ้เห็นคนอื่นเขาเปิดนี่เขาเปิดได้ดีมากเลยนะแต่ว่าทำไมผมเปิดแล้วทำไมเปิดได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ชีวิตมันเศร้าพร้อมกับตัวละคร ซีซั่นสมัยนานๆนานๆนานๆมาเหอะ แวมไพร์ ดูดเลือดเลยนี่ เปิดได้ตัวอีกหนึ่งใบสุดท้ายอันนี้ต่อไปก็จะไปลุ้นเพชรนะฮะก็คือจะใช้เพชรลุ้น ผมคิดว่าผมคงไม่ได้นะ คิดว่านะฮะ ในนักสู้ปรับป้องประการ ไม่รู้ไม่โหดแน่นอน โอเคมา30เพชรเอ้ย30เพชรหาอะไร300เพชรครับว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยว ลีดในของ PVP เดี๋ยวจะไปเปิดอีกทีนึงนะครับก็ รอรีก่อนวันนี้ก็จะเป็นวันรีนะครับ โอเค มา ต้องมาแล้วแหละนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ดีไหมก็คืออุปกรณ์ก็มานะแต่ว่าผมคิดว่าอุปกรณ์มันไม่ดีนะครับผมก็เลยไม่เอานะ ทางด้านอุปกรณ์เหนื่อยใจ โอ้ ประยุทธ์คุ้นๆฮะประยุทธ์ <laughs> เห็นชื่อนี้แล้วขึ้นฮะ ไอเวิร์ดโอ้ย ยมกลตักตัวโอ้ไม่เอาไม่โหด โอ้ฟองสบู่ไม่เอาอะฮะ ที่บ้านมีเยอะละ อ๋อแวมไพร์ เอ้ยตาย พอ โอ้โหแต่ละตัว เครียด <laughs> เครียดเลย นี่อ่ะเรามาดูตัวละครที่เราได้กันก็เราจะประมาณนี้นะ ที่ได้นะฮะไหนดูตัวนี้ซิ skill มีอะไรบ้างเพิ่มอัตรา critical หน่อยเพิ่มความเสียหาย critical อ่ะไม่ดีครับไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ไม่ดีส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าๆโบราณโบราณ ตัวนี้ล่ะ สร้างความเสียหายเหรอชะงักลดทักษะเหรอสร้างความเสียหาย แล้วผม bug โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ดี เพราะว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วเดี๋ยวดูของตัวนี้สิ ตัวนี้ดีไหมอ่ะสร้างความเสียหายเหรอเป็นแทงหรือเปล่าเป็นแทงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็นไหวพลิก เป็นบางๆอ่ะนะลดอัตราความแม่นยำเหรอลดอัตราความโรรีเหรอสร้างความเสียหายเหรอ350% แล้วก็โจมตีลดอัตรา critical ลดความเสียหายเหรอ ไม่ดีนะครับผมอ่ะได้ดิตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเค ก็ถือว่า เราเปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับในของวันนี้ก็จะมาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอในการกระชาก วันต่อไปแล้วกันบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ